ผมก็สวัสดีตอนเช้านะครับผมเดี๋ยวมาดูต้นไม้กันนะอันนี้ดู ดูความสูงนะเป็นไม้เสียบสูงทั้งห้าต้นนะชุดนี้ครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะกระถางแปดนิ้วนะครับผม ก็อ้วนๆกันทุกต้นนะครับผม ต้นนี้จะเป็นแดงกำแพงเศรษฐีนะครับผมเป็นแดงกำแพงเศรษฐีต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองจะเป็นชมพูหัสดีนะ อันนี้เป็นไม้ดอกซ้อนแดงกำแพงเศรษฐีเป็นไม้ดอกชั้นเดียวนะครับผม ตัวนี้จะเป็นหนวดปลาหมึกนะ ดอกจะสวยนะตัวนี้ดอกสวย ตัวนี้ก็เป็นตัวนี้นะไม่รู้เขาชื่ออะไรกันแล้วเขาชื่อตาม ตามนั้นแหละ <laughs> ตัวนี้จะเป็นม่วงม่วงตัวนี้จะออกดอกเป็นช่อที่สวย ใช่ตัวนี้ไหมน่าจะจะใช่หรือเปล่าเนี่ย ไม้ผมก็ไม่รู้นะถ้าม่วงก็ม่วงแบบนี้แหละนะ ม่วงตัวนี้จะเป็นม่วงที่สวยที่สุดนะที่ผมทำมานะตัวอื่นผมไม่ทำแล้ว นะดอกดอกเป็นช่อแบบนี้แหละ น่าจะใช่แหละนะตัวนี้ ไม่ใช่ตัวเดียวกันนะถ้าไม่ใช่ก็ ก็ไม่ใช่นั่นแหละ <laughs> พูดแบบนี้แหละ โอเคนะครับผมก็ชุดนี้นะครับผม เดี๋ยวต้นนี้ไม่ได้ขายเพราะว่าเหลือต้นเดียวต้องเอาไว้ทำพันธุ์น่าจะเป็นต้นนี้นะเพราะว่าต้นนี้กิ่งเขา โอเคได้หน่อย พอดีวันนี้ผมต้องเดินทางไปขอเมียนะขอเมียให้หลานชายแหละคนที่บวชนั่นแหละ มาหาตังค่าน้ำมันรถ <laughs> เหนื่อยนะชีวิตไม่ได้พัก ต้องเดินทางไปไกลด้วยวันนี้ก็ เดี๋ยวเตรียมตัวก่อนครับผมจะเตรียมรถเตรียมอะไรก่อน ก็เช้านี้มาเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากๆครับผมชุดนี้อ๋อบอกยัง รวมส่ง สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะห้าต้นนี้ครับผม สี่ร้อยแปดสิบ บาทคุณได้กำแพงเศรษฐีไปด้วยนะต้นนี้ ก็เท่านี้นะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ